ครับสนทนาสถาปัตย์ครับทาง AtDesignChannel ครับออกอากาศสดๆจากห้องส่งของเรานะครับท่านผู้ชมครับ สนใจนะครับหนังสือเล่มนี้นะครับส่งความคิดเห็นกันมานะครับที่ SMS นะครับ 4642104 นะครับท่านที่ส่งหนังสือมานะครับจะได้รับหนังสือไบไกด์เล่มนี้ไปทันทีนะครับ ไม่จำกัดนะครับส่งมาแสดงความคิดเห็นกับเรานะครับไม่ต้องไปเดินหาซื้อของนะฮะช็อปจากนี่ได้เลยนะครับ ครับวันนี้เราจะมาคุยกับ หัวหน้าฝ่ายขายโครงการนะครับของ เขาเรียกว่าวัสดุก่อสร้างชนิดหนึ่งซึ่งตัวผมเองก็เคยใช้แล้วก็ชื่นชอบมากเป็นวัสดุก่อสร้างที่เป็นเซรามิกนะครับถือว่าเป็นเจ้าแรกๆของเมืองไทยที่นำเซรามิกที่ใช้บุภายนอกใช้ปูพื้นเข้ามาในเมืองไทยนะครับ เป็น บริษัทที่ชื่อว่าบริษัทเคนไซเซรามิกอินดัสทรีจำกัดนะครับ วันนี้ขอต้อนรับคุณ นันทรัตน์ตันติวัฒน์พานิชครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ น้องนันทรัตน์นะครับ
ค่ะ
มีชื่อเล่นที่เรียกง่ายๆไหมครับ
ชื่อยูกิค่ะ
อ๋อน้องยูกินะครับ
ค่ะ
<laughs> ยูกิเอ้าแสดงว่ายูกิต้องไม่ใช่คนไทย
ก็จริงๆเป็นลูกครึ่งค่ะลูกเสี้ยวดีกว่า
อ๋อเป็นลูกเสี้ยวนะครับคุณพ่อเป็น
ค่ะ คุณปู่เป็นญี่ปุ่นค่ะ
อ๋อคุณปู่เป็นญี่ปุ่น
ใช่ค่ะ
เป็นชาวญี่ปุ่นแท้ๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าคุณพ่อก็เป็น ญี่ปุ่น
ค่ะเป็นลูกครึ่งอีกทีหนึ่ง
เหรอฮะอ๋อแล้วคุณพ่ออยู่เมืองไทยหรืออยู่ญี่ปุ่น
<laughs> ใช่ค่ะ อยู่เมืองไทยค่ะ
อ๋อเกิดในเมืองไทย
เกิดเมืองไทยอยู่เมืองไทยค่ะ
นะครับแต่ว่าคุณแม่เป็นคนไทย
เป็นคนไทยค่ะ
นะครับก็เลยตั้งชื่อยูกิ
ค่ะใช่ค่ะ
ยูกินี่แปลว่าอะไรครับ
แปลว่าหิมะค่ะ
แปลว่าหิมะ
ค่ะ
<laughs> ไม่น่าผิวถึงขาวขาวเหมือนหิมะนะครับ
ค่ะ
ตอน เกิดมานี่ไปเล่น หิมะ กับต้นซากุระป่ะ
<laughs> ไม่ไม่ค่ะ
ไม่ได้ไปนะครับ
ค่ะ
ครับยูกิตอนนี้มาทำตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายขายโครงการ
ใช่ค่ะ
ให้กับ ผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ชื่อว่า
จริงๆผลิตภัณฑ์ชื่อกระเบื้องเคนไซค่ะ
กระเบื้องเคนไซ
ค่ะ
ท่านผู้ชมคง คุ้นๆไหมฮะผมว่าต้องคุ้นมากเลยนะยูกินะฮะใครที่เป็นรุ่นอย่างรุ่นผมเนี่ย
ค่ะ
รุ่นที่เมื่อก่อนที่ทำออกแบบบ้านหรือสร้างบ้านให้ตัวเองเนี่ยจะต้องใช้วัสดุตัวนี้นะครับเคนไซ
ค่ะ
กระเบื้องเซรามิก
ใช่ค่ะ
เคนไซ
ใช่ค่ะ
นะครับ มีอายุยืนยาว ตั้งแต่เคนไซเกิดขึ้นจนถึงปัจจุบันกี่ปีแล้วครับ
ประมาณ30ปีค่ะ
โอ้โห30 ปีแล้ว แสดงว่ายูกินี่ไม่ใช่รุ่นแรก ไม่ใช่ generation แรกในการทำ
ค่ะ
เคนไซถูกไหมฮะ
ค่ะ ถูกค่ะ
ใครเป็นผู้ริเริ่ม
จริงๆเป็นทางคุณพ่อคุณแม่นะคะ
อ๋อเลยครับ
ไปเห็นวัสดุตัวนี้ที่ญี่ปุ่นนะคะ
ครับ
ซึ่งมองเห็นโอกาสว่าเมืองไทยนี่ยังไม่มีแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างสวยเอามาตกแต่งบ้านแล้วก็ทำให้บ้านดูไม่เก่า ก็เลยริเริ่มว่าอยากจะเอามาทำที่เมืองไทยแล้วก็เริ่มมาก่อตั้งโรงงานผลิตกระเบื้องตัวนี้ที่เมืองไทยค่ะ
เกิดจากคุณแม่กับคุณพ่อ
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นแต่งงานกันแล้ว
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกันแล้วก็ไปเห็นกระเบื้องที่
ค่ะ
จะเห็นจากไหนจากบ้านเรือนของญี่ปุ่นเหรอครับหรือว่ายุกิที่เขา
ใช่ค่ะ บ้านเรือนแล้วก็พวกอาคารอะไรพวกนี้ค่ะ
อาคารมีพื้นมีผนังกำแพงอะไรอย่างนี้นะเพราะว่าญี่ปุ่นนี่เนี๊ยบมากเลยนะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ผมชอบมากเวลาไปญี่ปุ่นนี่ต้องได้อะไรกลับมาแน่ๆนะครับทางด้านงานดีไซน์นะครับ
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ก็ไปเริ่มตั้งโรงงาน
ค่ะ
ไม่ได้นำเข้าใช่ไหมฮะ
ไม่ได้นำเข้าค่ะมาตั้งโรงงานผลิตที่เมืองไทยเลย
เคนไซเกิดจาก เรียกว่าสามีภรรยาคู่หนึ่งแหละใช่ไหม
ค่ะ
มาเห็นวัสดุที่ญี่ปุ่นแล้วก็มาตั้งโรงงานผลิต ที่ประเทศไทย
ใช่ ใช่ค่ะ
ที่ไหนครับ
ที่สระบุรีค่ะ
จังหวัดสระบุรี
ค่ะ
มิตรภาพนี่นะ <laughs> นะฮะจังหวัดสระบุรีนะครับ
<laughs> ค่ะ
ตอนนั้นตั้งโรงงานแล้วใครเป็นคนที่ดูแล
ก็จริงๆเริ่มตั้งเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็ช่วยกันดูแลเลยเพราะว่าโน้ตฮาวเนี่ยเราซื้อมาจากที่ญี่ปุ่น นะคะในการกระบวนการผลิตหรือว่าเครื่องจักรเริ่มต้นเนี่ย
อืมครับ ครับ
เราก็ทางคุณพ่อก็ช่วยติดต่อทางญี่ปุ่นเพื่อมาดูพวกโน้ตฮาวให้นะคะแล้วคุณแม่ก็ช่วยดูด้วยแต่คุณพ่อนี่จะดูโรงงานเป็นหลักในเบื้องต้นแล้วคุณแม่ก็จะดูในเรื่องขายการทำตลาดพวกเนี้ยค่ะ
อ่า ครับ ครับ อ๋อครับแสดงว่าแยกกันนะฮะคุณพ่อดูโรงงานคุณแม่ทำการตลาด
ค่ะ
ตอนนั้นทำเหมือนแบบครอบครัวเลยนะ
ค่ะ
ฮะคุณแม่ลุยเองเลย
ลุยเองค่ะ
นะฮะขายแบบดิบๆเลยนะฮะอ่ะเรามีวิดีโอ
ค่ะ
present อันนี้เป็นที่ไหนนะครับ
<laughs> อันนี้โรงงานใหม่ที่สระบุรีค่ะเรามี2โรงค่ะตอนนี้เป็นโรงงานที่
โอ้โห
เพิ่งทำใหม่
นี่ใหญ่โตมากเลยนะพื้นที่น่าจะเป็นหลายสิบไร่
ค่ะ ค่ะ
นะครับ อันนี้เป็นเครื่องมือเครื่องจักรในการผลิตเซรามิกถูกต้องไหมครับนะฮะ
ใช่ค่ะ
เป็นสายเรียกว่าสายลำเลียงวัสดุ
ค่ะ
ยูกิได้มีโอกาสเข้าไปเยี่ยมโรงงานบ่อยๆไหมฮะ
มีไปบ้างค่ะไปช่วยกันบ้างค่ะ
มีไปบ้างนะครับ product ใหม่ๆนี่เราคิดค้นกันยังไงตรงนี้นะ
จริงๆเราก็มีทีม R&D ค่ะ
มีทีม ฮะ
ทีม R&D แล้วเราก็มีการไปเมืองนอกทุกๆปีไปอิตาลีไปฝรั่งเศสเพื่อไปดูเทรนด์ของกระเบื้องแล้วก็นวัตกรรมใหม่ๆเพื่อมาพัฒนาตัว Product ค่ะ
อืม ครับ ครับ อืม โอ้โหนี่ดูโรงงานทันสมัยมากเลยนะครับ
ค่ะ
ตัวแรกเครื่องจักรตัวแรกนำเข้าจากญี่ปุ่น
ใช่ค่ะ
นะครับ ทุกวันนี้ของ เครื่องจักรนี้ก็เป็นของญี่ปุ่นไหมฮะ
ตอนนี้เริ่มไปทางอิตาลีแล้วก็เยอรมันค่ะ
ส่วนใหญ่
ค่ะเพราะว่าทางนู้นเขาจะพัฒนามากกว่า
อืมนะ เทคโนโลยีมันจะไปไกลกว่าและทำได้ง่ายง่ายขึ้นด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะก็จะพวกลดพวกแรงงานคนนะคะจะเป็นเครื่องจักรมากขึ้น
อืม ครับครับ
ค่ะทำได้เร็วขึ้น
ครับผม
ค่ะ
โอ้นี่คือกระเบื้องแผ่นใหญ่ๆใช่ไหมที่ผ่านตัวลำเลียงเข้าไป
ค่ะตัวนี้ก็เป็นพวกตัวใหม่ๆก็จะทำแผ่นใหญ่มากขึ้นนะคะ
อืมคือณปัจจุบันเมื่อก่อนนี่เคนไซนี่จะตัวเล็กๆประมาณ 5 เซน10
ค่ะ
เซน
ค่ะ
ตัวนั้นเป็นหลักเลยนะฮะแต่ว่าเวลาต่อเชื่อมกันแบบญี่ปุ่นมันก็จะสวยนะฮะเมื่อก่อนนะครับตอนนี้นิยมแผ่นที่มันใหญ่โตขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ถูกต้องไหมครับ อืม
ก็จะทำเป็นระบบคอมพิวเตอร์มากขึ้นนะคะควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์
ครับ ครับ
ค่ะ
กระบวนการผลิตนี่เราผลิตได้จำนวนมากน้อยแค่ไหนครับยูกิ
ประมาณ 4,000 ตารางเมตรต่อวันค่ะ
4,000 ตารางเมตรต่อ1วัน
ใช่ค่ะ
นะครับยูกิโอ้โหคือมีหลากหลายรุ่น
ค่ะ
แต่โดยเฉลี่ยนี่ก็ 4,000 ตารางเมตร
ใช่ค่ะ
แพ็คบรรจุกล่องเนี่ย
ค่ะ
สำหรับส่งให้ลูกค้านะครับไม่น้อยไม่น้อยเลยนะครับ
ค่ะ
เห็นแบบนี้นี่ คนไทยทั้งหมดไหมฮะที่อยู่ในโรงงานส่วนมาก
ค่ะ ส่วนมากเป็นคนไทยค่ะ
เป็นคนไทยเลยนะครับ
ค่ะ
นะครับขั้นตอนการผลิตก็ มีวัสดุเป็นอะไรยูกิ ตั้งแต่เริ่มแรกจนถึงปัจจุบันเนี่ยยังเป็นเซรามิกอยู่ไหม
เป็นเซรามิกก็คือจริงๆแล้วมันมี วัสดุสองแบบอะนะคะ
ครับ
วัสดุที่เป็นเซรามิกแล้วก็วัสดุที่เป็นดินเผา
อืมครับ
นะคะ ในส่วนของเซรามิกเองเนี่ยก็ทำมาจากพวกดินแล้วก็พวกแร่ธาตุที่นำมาผสมกันนะคะเป็นการขึ้นรูปแบบแห้ง
ครับ อืม
นะคะแล้วก็อีกลักษณะหนึ่งก็คือเป็นดินเผา
ครับ
ค่ะก็จะเป็นลักษณะการขึ้นรูปแบบเปียก
อืม
ค่ะ
อ๋อการขึ้นรูปแสดงว่ามีสองแบบ
ใช่ค่ะ
คือแบบแห้ง กับแบบเปียก
ใช่ค่ะ
อธิบายแบบแห้งให้ฟังอีกครั้งนึงวัสดุมันเป็นอะไรแบบแห้ง
มันก็จะเป็นดินแล้วก็พวกแร่ธาตุเอามาบดให้เป็นผงอะนะคะแล้วมานำการมาขึ้นรูป
มาขึ้นรูปเป็นรูปที่เรากำหนดไว้นะว่าเป็นฟอร์มไหนฟอร์มไหนนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แบบแห้งก็มี ดินนะ
มีดินแล้วก็พวกแร่ธาตุต่างๆ
พวกแร่ธาตุต่างๆนะฮะ
ค่ะพวกสีผงสีค่ะ
พวกสีผงสี
ใช่ค่ะ
มันก็จะเป็นแห้งๆนะครับสีนี่คงเป็นสีจากไหนครับ
ค่ะ ก็มีของเมืองไทยบ้างแล้วก็มีจากอิตาลีส่วนมากจะนำเข้าจากอิตาลีค่ะ
แสดงว่าสีอิตาลีนี่สวย
ค่ะ
แต่เคนไซไม่ค่อยจะมีสีสดมากนัก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะเราเน้นสีที่เป็นธรรมชาติมากๆ
ใช่ค่ะ
ถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
ก็จะสวยมากเดี๋ยวจะให้ชมกันนะครับสำหรับแบบเปียกนี่เป็นยังไง
จะเป็นพวกเนื้อดินเหนียวนะคะเอามาขึ้นรูปแบบเปียกแล้วก็รีดออกมาค่ะ
เป็นเหมือนดินเหนียว
ใช่ค่ะ
เป็นเหมือนกระเบื้องดินเผาอะไรแบบนี้ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่
อ๋อถ้างั้นเดี๋ยวช่วงต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าแบบแห้งกับแบบเปียกเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ทีนี้มาถึงในตัวของยูกิเอง ตอนนี้รับหน้าที่อะไร ในบริษัทครับ
ยุกิก็ดูแลในส่วนของขายโครงการนะคะ
ขายโครงการ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็จริงๆแล้วจะแบ่งออกเป็นขายโครงการกับฝ่ายร้านค้าของยุกิก็จะมาดูในส่วนของโครงการ
ครับ ครับ
ซึ่งก็จะต้องดูแลสถาปนิก developer เจ้าใหญ่แล้วก็รับสร้างบริษัทรับสร้างบ้าน
อืม ครับ
ราชการอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เรียกว่าดูแลลูกค้าที่เป็นรายใหญ่
ค่ะ
ที่อย่างสถาปนิกที่ออกแบบตึกอาคารเนี่ยเราก็ทำหน้าที่เข้าไปดู
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปเยี่ยมเขาแล้วก็ไปแนะนำวัสดุถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีเจ้าของโครงการหมู่บ้านจัดสรร รายดังๆโอ้โหอย่างนี้รายใหญ่ๆในประเทศนี่ก็
ค่ะ
ก็ต้องเข้าไปเยี่ยมเขาหมด
ค่ะ
แสนสิริแลนด์แอนด์เฮาส์นะฮะ Property Perfect อะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นะครับ
ก็ส่วนมากโครงการใหญ่ๆอะค่ะทั้งหมดจะใช้ของเราสัดส่วนมากนะคะมาตกแต่งผนังเพื่อเพิ่มมูลค่าบ้าน
อืม ครับ อืม อืม
เพราะว่าการใช้กระเบื้องลักษณะพวกเซรามิกเนี่ยมันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือมันจะมีความคงทนนะคะแต่กว่าพวกการทาสีในการ maintenance ก็จะง่ายกว่าแล้วก็ให้ความสวยงามด้วย
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
คือเวลาผนังสักด้านหนึ่งเนี่ย เราบุเซรามิกของเคนไซเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
มันจะเพิ่มมูลค่าให้กับบ้านแบบ
ค่ะ
เรียกว่าหลายเท่าตัวเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
และคุณสมบัติเด่นๆของเคนไซนี่มีอะไรบ้างครับยูกิ
คุณสมบัติของเคนไซนะคะเป็นกระเบื้องเซรามิกที่เลียนแบบพวกหินธรรมชาติ
อืม ครับ
นะคะแต่ว่าเราจะลบข้อด้อยของพวกหินธรรมชาติพวกเรื่องการดูดซึมน้ำของเราก็จะดูดซึมน้ำต่ำ
อืม ครับ
เราเผาด้วยอุณหภูมิสูงเนี่ยกระเบื้องมีการหลอมตัวดีทำให้ดูดซึมน้ำต่ำเสร็จแล้วเนี่ยมีความคงทน
ครับ ครับ
นะคะสีไม่ซีดจาง
อืม
ค่ะ
นะฮะ คือเลียนแบบหินธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นตั้งแต่ดั้งเดิมเลยนะ ตั้งแต่คอนเซปต์แรกที่เราสร้างโรงงาน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ช่วงนั้นก็คือเลียนแบบหินธรรมชาติยังใช้การเลียนแบบธรรมชาตินี้อยู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วก็จะมีการดูดซึมน้ำต่ำซึ่งต่ำจริงๆ
ค่ะ
มันจะไม่เกิดเชื้อราไม่เกิดอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะมันจะไม่เกิดเรื่องเชื้อรากับพวกตะไคร่แล้วก็ข้อดีของการดูดซึมน้ำต่ำก็คือการยึดเกาะของกระเบื้องจะดีกว่า
อืม ฮะ อ่า
พวกที่ดูดซึมน้ำสูงๆ
ถ้าดูดซึมน้ำสูงนี่แสดงว่ามีน้ำอยู่
ค่ะ ใช่
เวลาฝนตกหรือเกิดน้ำท่วมอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะพวกดูดซึมน้ำสูงมันก็อุ้มน้ำอยู่ข้างใน
ใช่ค่ะ
นะครับ อย่างช่วงน้ำท่วมที่ผ่านมานี่เป็นยังไงบ้าง
ก็บ้านที่ใช้เคนไซจริงๆแล้วก็สามารถทำความสะอาดได้ค่ะเพราะว่าเคนไซเนี่ยมันจะเนื้อแข็งสามารถใช้พวก
เออ ฮะ
high pressure ฉีดทำความสะอาดหรือว่าใช้พวกกรดเกลืออ่อนๆล้างได้เลยไม่มีปัญหาค่ะ
อืม นะฮะแสดงว่าบ้านที่บุเคนไซช่วงน้ำท่วมนี่ก็ปึ๊บนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เอาน้ำแรงดันสูงนี่ฉีดปื๊ดเข้าไปตะไคร่ออกหมดสิ่งสกปรกออกหมดเลยนะครับอืมนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ